อ่ะ มาบดกาแฟ
เดี๋ยวที่ยังไม่ได้บดเลย
นี่ไง ใช้กาแฟของอะไรเนี่ย
นี่เหรอ
ไหนขอดูหน่อย สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านกาแฟตรงตลาดเคหะคลองหกนะครับผม สโลแกนร้านนี้อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
นี่นะ ถูกต้อง
<laughs> ที่เขาฮิตกันนะนะ
ใช่ใช่เอ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
มันขึ้นอยู่กับคนกินต่างหากว่ะ
อืม
อร่อยไม่อร่อยอ่ะ ถูกไหมบางคนบอกว่าอันเนี้ยอร่อยแล้วแต่อีกคนบอกไม่อร่อย
ใช่ เมนูที่ผมสั่งในวันนี้คือลาเต้เย็นครับคุณผู้ชม มาดูกันว่าลาเต้เย็นร้านนี้จะแตกต่างจากร้านอื่นยังไงครับ และตอนนี้ป้าเขาก็บดกาแฟเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่บดกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ป้าเขาก็จะเอามาใส่ขวดแบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะ กาแฟที่ป้าบดก็คือกาแฟอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตอนนี้ป้าเขาก็เอากาแฟโรบัสต้าที่ทำการบดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาผสมครับ วงการกาแฟเขาจะเรียกว่าการ blend ครับผม บอกตามตรงนะครับคุณผู้ชม การได้มาดูวิธีการทำกาแฟของป้านะ มันคือความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งในชีวิตนะครับผม เออ มันไม่เหมือนกับร้านกาแฟที่สั่งแบบรอเทคเอา a y กลับบ้านนะครับ ความรู้สึกแตกต่างมากครับ เอาครับคุณผู้ชมถึงเวลาทำแล้ว เอากาแฟที่เราบดนะครับ มาใส่กรวย mokapot ให้เต็มนะครับผม จากนั้นเราก็จะมีการ tamp นะครับ อันนี้แล้วแต่สูตรร้านใครร้านมันนะครับ บางคนก็ไม่ tamp นะ แต่ป้าก็ tamp นะครับผม อ่า เคาะเคาะเคาะให้กาแฟลงไป จากนั้นนะครับใช้น้ำร้อนในกานะครับ เพื่อความไวนะ
แล้วก็ใส่แผ่นกรองค่ะ แผ่นกรอง
มาดูวิธีใส่แผ่นกรองกันครับ ป้าเขาจะเอาแผ่นกรองเนี่ยไปจุ่มน้ำนิดหน่อยนะครับผม เพื่อให้มันเปียกนะ นะ จากนั้นก็มาวางบนกรวยได้เลยนะครับผม ใส่ไปมันจะพอดีเป๊ะเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชม จากนั้นใช้ผ้าขนหนูเนี่ยลอง mokapot นิดนึงและหมุนให้สนิทนะครับ
อ่า โอเค
เอาละ
ตั้งได้
และในระหว่างรอ เคล็ดลับความอร่อยลาเต้ร้านนี้นะครับ ป้าเขาใช้นมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากรอไม่นานนะครับผมเดือดแล้วนะครับ ป้าเขาก็จะหรี่ไฟที่เตาเลยนะ เออ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดต่อไปนะครับ ปุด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 แบบนี้นะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยครับคุณผู้ชม อืม ดูครีมาสิครับ สวยไหม เนี่ยครับเสน่ห์ของการใช้หม้อต้ม mokapot นะครับผม ทำให้เราเนี่ยได้มาดมกลิ่นกาแฟใกล้ๆแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมผมก็ได้ทำการล้วงสูตรลับป้าเข้ามานะครับผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะ ก็เขาจะใส่นมข้นหวานนะครับ สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืดเนี่ย ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ ตามด้วยนมสดของป้านะ เก้าสิบมิลลิลิตร ครับ นี่นะครับสูตรลับของป้าเขา ไง
นมสดแท้
นมสดแท้ๆ เยี่ยม
ๆหอมไหมบอกหน่อยดิ
นี่เป็นไง หอมมาก หอมสดชื่น อยากให้คุณผู้ชมมาอยู่ตรงนี้จริงๆครับ กลิ่นนมสดของป้าเขาเนี่ยหอมจริงๆครับ อ่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผม เอาละเมื่อเตรียมนมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงขั้นตอนการเทกาแฟนะครับ นี่ป้าเขาบอกวันนี้จะทำสอง layer ให้เรานะ เทลงไปนะครับผม แหม สวยงามครับ
อันนี้สอง layer
ได้เวลาที่รอคอยมานานแสนนานนะครับผม นั่นก็คือขั้นตอนการกินนั่นเองครับ โอ้ย อยากกินมานานแล้ว อ่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน ความสวยเอาไว้ที่หลังครับ รสชาติต้องมาก่อนนะ <laughs> เอาคนเข้าไป
เป็นไง เอาไม่ไม่ไม่ตก
คนแล้วคนแล้ว หวานมันนะ หอมนม
ลาเต้เขาเน้นนมใช่ไหม
เรียกได้ว่าลาเต้ร้านป้าเนี่ยลองมาชิมเถอะครับ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน เพราะเขาใช้นมสดแท้นะ รสชาติเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะร้านนี้จริงๆครับผม สำหรับใครที่อยากจะมาลองกินนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนี้เลย นอกจากเรื่องราวของรสชาติกาแฟแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องราวของการพูดคุยมิตรภาพที่เกิดขึ้นนะครับผม มันเป็นความสุขที่ไม่เหมือนกับร้านกาแฟ เทคเอาเวย์นะครับ มันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ใครที่ไม่เคยลองมาสัมผัส ลองมาดูสักแก้วหนึ่งครับ แล้วจะรู้ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ